สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม4นอยในงวดของวันที่ 12 เดือน สิงหาคมนะคะ 2567 นะคะ วันนี้น้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามทางช่องสาวอรเลขเด็ดด้วยนะคะพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องได้คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันนะคะพี่ๆเนาะ วันนี้นะคะก็ตรงกับวันแม่แห่งชาตินะคะ น้องแอดก็ขออวยพรนะคะ ให้แม่ๆทุกท่านนะคะที่มารับชมแนวทางในวันนี้นะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เป็นร่มโพล่มไทรนะคะของลูกของหลานนะคะ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพี่ๆเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปกราบขอพรแม่นะคะ วันนี้เนาะก็ขอให้พี่ๆสมาชิกที่มาติดตามนะคะ โชคดีปังๆนะคะ กับวันแม่วันนี้นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะก็ ฝากคำเตือนเช่นเคย แนวทางตัวเลขนะคะได้มาจากสูตรคำนวณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิด รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมทุกครั้งนะคะพี่ๆเมื่อวานนี้นะคะ ท่านใดที่มาติดตามนะคะขออนุญาตสรุปผลเมื่อวานนะคะพี่ๆเนาะ เมื่อวานนี้ให้เด่นที่ 658 นะคะสำหรับแนวทางของเรานะคะ ตัวไหนเข้าบ้างนะคะพี่เดี๋ยวน้องเอสสรุป ให้ได้รับชมกันนะคะ เด่นที่ 68 นะคะ0มาทุกตัวนะคะ เมื่อวานนี้ ตัวเด่นของเรานะคะ มาทั้ง 6 ทั้ง 8 ส่วนตัววิ่งลูดเน้นไปที่ 6 นะคะ เมื่อวาน สำหรับแนวทางนะคะ แนวทางเมื่อวานนี้เด่นมาคู่กันนะคะ 8 กับ 0 นะคะ เข้าไปในรอบนอยปกตินะคะ มาในชุดเน้นนะคะ 80 ตรงๆนะคะ เข้าไปในชุดเน้นนะคะของเราเมื่อวาน ท่านใดที่มีโชคลาภก็แสดงความยินดีด้วยนะคะพี่ๆ ดู 3 ตัวให้ 068 นะคะ ดูเกือบแตกนะคะผิดแต้มเดียวนะคะ เมื่อวานนี้เนาะ3ตัวเม็ดเดียวนะคะ ส่วน ในรอบ VIP ดู 86 นะคะพี่ชุดนี้ 86 นะคะ แต่น้องแอดไม่ได้เจาะให้นะคะสำหรับ 86 เด่นมาคู่กันนะคะ เมื่อวานนี้ทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ เข้า 08 แล้วก็ 68 นะคะ ถ้าท่านใดที่ตัดเล่นนะคะ ในชุด 3 ตัวนี้มา รอบปกติแล้วก็รอบ VIP เลยนะคะ วิ่งลูดสายวิ่งลูด 6 นะคะ มาเข้าในรอบ VIP นะคะ ก็แสดงความยินดีกับพี่ๆด้วยนะคะ ท่านใดมีโชคลาภนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ เข้าไป 2 ชุดนะคะ 80 มาชุดเน้นนะคะ แล้วก็ วิ่งลูด 6 มา 86 เด่น 6 เด่น 0 เด่น 8 มาทุกตัวนะคะ ยินดีกับทุกท่านนะคะ เดี๋ยวมาตามต่อนะคะของวันนี้ ก่อนไปรับชมนะคะ ท่านใดอยากได้ตัวเน้นตัวเจาะหรือว่าอยากเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สามารถแอด ID Line มาได้นะคะ ID Line ON 977211 นะคะ หรือท่านใดนะคะที่กำลังมองหานะคะที่เสี่ยงโชคยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ปังๆรวยๆนะคะ วันนี้ชุดเน้นของเรานะคะก็จะมีวันนี้นะคะมี 3 4 แล้วก็ 7 นะคะพี่ๆส่วนท่านใดจะวิ่งรูดในวันนี้นะคะน้องแอดให้วิ่งรูดที่ 4 นะคะ เดี๋ยวมาดูชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นวันนี้ก็จะมี 42 47 25 3 2 นะคะพี่ๆชุดเน้นวันนี้ให้ 4 คู่นะคะ ตัวกันไปที่ 3 4 5 7 5 7 แล้วก็ 0 5 นะคะสำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ท่านใดชอบอย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้พี่ๆสมาชิกที่มาติดตามวันนี้นะคะ โชคดีปังๆรวยๆทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไม่มีบ้านเสี่ยงโชคก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะพี่ๆวันนี้ขอให้ปังๆรวยๆทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ